ชาวจังหวัดลำพูนทยอยเดินทางไปรับน้ำนมดิบจำนวนกว่า 30 ตันครับที่สหกรณ์การเกษตรแม่ทาอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับหลังจากทางสหกรณ์ประกาศแจกน้ำนมดิบฟรีเพื่อที่จะนำไปทำปุ๋ยและใช้สำหรับบำรุงพืชผลทางการเกษตรผู้ช่วยผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรแม่ทาจำกัดเปิดเผยนะครับว่านมดังกล่าวเนี่ยเป็นนมที่ส่งไปขายนอกพื้นที่เมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมามูลค่าประมาณ 600,000 บาทแต่ไม่สามารถตกลงเงื่อนไขกันได้เพราะสหกรณ์เสียเปรียบผู้บริหารตัดสินใจไม่ขายครับแล้วก็นำนมทั้งหมดกลับ และด้วยผ่านมาหลายวันน้ำนมเริ่มจะเสียไม่สามารถที่จะใช้บริโภคได้จึงประกาศให้ชาวบ้านมารับไปทำปุ๋ยครับ
นมอ่ะมันเรารับซื้อจากสมาชิกหลายวันนะคะแล้วไปถึงเนี่ยมันก็จะมีเริ่มเสีย แล้วก็อุณหภูมิเราก็ไม่ได้ในเมื่ออุณหภูมิเราไม่ได้แล้ว เราอยู่ต่อนมเราก็จะเสียเราก็เลยมีแนวคิดว่าเรานำกลับมาดีกว่าจะเททิ้ง มันก็ มันเสียหายเยอะกว่านี้ค่ะเราก็มาแจกให้กับเกษตรกรในพื้นที่ของเรา
ตอนนี้สหกรณ์การเกษตรแม่ทาจำกัดประสบปัญหาหนักนะครับเพราะว่าถูกบริษัทที่ทำบันทึกข้อตกลงหยุดรับซื้อน้ำนมดิบวันละ7 ตันครับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาก็เลยจำเป็นต้องประกาศหยุดรับซื้อน้ำนมจากสมาชิกผู้เลี้ยงวัวนมของสหกรณ์จำนวนกว่า 30 รายที่ผ่านมาได้ใช้เงินของสหกรณ์กว่า 1 ล้านบาทอุดหนุนช่วยเหลือไปแล้วครับและยังมีน้ำนมค้างอยู่ในสต็อกกว่า 60 ตันล่าสุดมีบริษัทเอกชนยื่นมือให้ความช่วยเหลือ การหยุดรับซื้อนมจากชาวบ้านนะครับจะทำให้กลุ่มผู้เลี้ยงได้รับผลกระทบทันทีครับเพราะนมเนี่ยต้องรีดทุกวันและไม่รู้จะนำนมไปขายที่ไหนเคยประท้วงเรียกร้องและเทน้ำนมทิ้งแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนครับ
คือไม่รีดก็ไม่ได้พี่ เราต้องรีดแล้วก็คือมันเราวัวมันก็ต้องกินทุกวันครับคือทุกวันนะมันมีค่าใช้จ่ายของมันอยู่แล้วอะแล้วทีเนี้ยถ้านมเราไม่ได้ขายเนี่ย มันก็จะเป็น คือเราใช้แต่เราไม่มีรายได้อะเราไม่มีรายได้ในส่วนนั้น หนี้สินอะไรก็ เราก็มี ในครอบครัวเราก็เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยเราก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะ
ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนร่วมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับและตัวแทนจากบริษัทเอกชน 4 แห่งที่แปรรูปนมวัวให้เข้ามาช่วยเหลือรับซื้อน้ำนมของเกษตรกรในอำเภอแม่ทาเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนพร้อมกับสนับสนุนให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนรับซื้อนมไปกินหรือว่าไปแปรรูปนะครับแต่ว่ากลุ่มเกษตรกรก็ยังคงกังวลครับโดยเฉพาะเงินที่จะนำมาใช้จ่ายดูแลครอบครัวและวัวรวมไปถึงหนี้สินที่กู้ยืมมาลงทุนครับ